TANK300 ดีเซลนะครับ สวัสดีครับ Gazzy โฟร์ บาย โฟร์ นะครับ ผมไมคอนแกสซี่นะวันนี้มาอยู่กับ TANK300 ดีเซลนะครับ ออกใหม่ล่าสุดป้ายแดงมาเลยนะครับ วันนี้มาจัดแม็กยางนะครับ ตัวแม็กเนี่ยเป็น ดับเบิลยู ทู เอ นะครับ ของค่าย ดับเบิลยู ทู เป็นแม็ก Flowfrom แม็ก Flowfrom คืออะไรแม็ก Flowfrom คือแม็กที่มีน้ำหนักเบาที่มีการผลิตขึ้นรูปแบบรีดเบานะครับ วงหนึ่งเนี่ยเบามากๆนะครับ ประมาณแค่ประมาณ สิบ โลเท่านั้นเอง ตัวแม็กลักษณะเป็น สอง ชิ้นก็คือเป็นสีตัวนี้เรียกว่าสีดำด้านนะครับผม ก็ ดับเบิลยู ทู เอ เนี่ยจะต่างจากแม็กทั่วไปก็คือตัวนี้เป็น สอง ชิ้นนะครับ ก็แยกกันเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถามว่าทำไมต้องเป็น ห้า วงนะครับทำไมต้องเป็นแม็กห้าวงยาง ห้า เส้นในเมื่อรถนะครับมีแค่ สี่ ล้อนะครับสำหรับเจ้าแท้งคันนี้นะครับ มี สี่ ล้อก็จริง แต่คือมีล้อที่ ห้า ด้วยเป็นล้อยางอะไหล่นะครับ อยู่ทางด้านหลังคันนี้เปลี่ยนเป็นล้อยางอะไหล่ด้วยนะครับ ก็เท่ๆกันไปเลยนะครับ ก็ในส่วนของเรื่องยางนะครับ เจ้าตัวนี้ TOYO เอ ที สาม สองเจ็ด ห้าห้า ยี่สิบ นะครับ ตรงสเปค TANK สามร้อย นะครับ ก็เดี๋ยวใส่ออกมา fitment เป็นยังไง เดี๋ยวติดตามชมกันอีกทีหนึ่งนะครับผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ TANK300 ดีเซล แม็กห้าวงยาง ห้า เส้นนะครับ ก็ตามต้นคลิปนะครับบอกสเปคอะไรไปที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้เดี๋ยวให้ดูในเรื่องของหลังการติดตั้งนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ จะสังเกตว่า สองเจ็ดห้า กับแม็กบวก สิบห้า เนี่ยใส่แท้งเนี่ยเหลือเฟือให้ดูในลักษณะตรงช่องนี้นะครับเลี้ยวสุดแล้วเหลือมากกว่า สาม นิ้วอีก ใส่ใหญ่กว่านี้ได้นะครับ สองแปดห้าห้าอะไรได้ สามศูนย์ห้า ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูข้างหลังด้วย ตัวนี้เป็นยางอะไหล่ขอบ ยี่สิบ นะครับ นี่ประมาณนี้เท่ๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ สองเจ็ดห้า นะครับ TOYO เอ ที สาม กับ Mac W ทู ดับเบิลยู ทู เอ Mac สองชิ้นนะครับ ที่ Gazzy โฟร์ บาย โฟร์ ขอบคุณครับ